ไปค่ะ วันนี้อากาศดี หิมะลง สมดังใจหมาย ก็แต่งตัวอุ่นๆประมาณนี้นะคะ มีหมวก มีฮู้ด แล้วก็ สนามตอนนี้อยู่แคนาดา ก็จะมี หนาบ้าง บางบ้าง แล้วแต่อารมณ์ ขอซิปก่อน มันยาว อย่างนี้ก่อน เรียนไป เคยเป็นไหม ยิ่งรีบก็ยิ่งช้า ยิ่งช้าก็ยิ่งรีบ อ่ะ ได้แล้ว สักหน่อย สักหน่อย นี่ ดูอุ่นไหม นี่เหงื่อออกแล้วเนี่ย เหงื่อแตกแล้วค่ะ วันแรกที่ออกไปเจอหิมะ โอเคค่ะ มาฟังปนุษสายฝอ สามีต่างชาติ ออกไปเดิน เมาท์มอย <laughs> กระเป๋าติด EP ที่ 34 กันค่ะ ปนุษเข้า college มีอะไรสนุกบ้าง มาฟังกันนะ แล้วเดี๋ยวเราไปเดินกันข้างนอกด้วย โอเคครับ มาค่ะ วันนี้เราออกมาเดินข้างนอกกัน ประมาณว่าจากตรงบ้านที่ป้านุชอยู่เนี่ย ถ้าเดินครบรอบนะ ถ้าไม่มีอะไร ผิดหรือเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็จะได้ประมาณชั่วโมงครึ่ง เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่อง ป้านุชเข้าโรงเรียน college ที่นี่ การเป็นเชฟ ยังไงบ้าง มาเดินที่นี่ก็ต้อง ใช้ชีวิตให้สนุกนะคะ แล้วก็มองซ้ายมองขวาด้วย เพราะว่า ในสวนสาธารณะที่นี่ค่อนข้างที่จะเงียบ แล้วตอนนี้ก็ประมาณ 10 โมงครึ่งมั้ง no 11 โมงครึ่ง ก็ไม่มีแดดนะคะ เงียบ เงียบมาก ก็คือเด็กเขาไม่ได้ออกมาเล่นข้างนอกนะคะ ป้านุชก็เลยอาศัย ออกมาออกกำลังกาย เพราะวันนี้ที่รัก ไปทำงาน ที่นี่ก็จะเป็น park ก็ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างหนึ่งว่าอยู่ใกล้บ้านนะคะ ก็จะมี บาสเกตบอล มีของเด็กเล่นน้ำ แต่ตอนนี้ไม่มี น้ำนะคะ เจ้าหน้าที่เขาไม่เปิด of course of course มันหนาว นะคะ เราก็มาเดินชมบรรยากาศกัน แล้วเขาก็จะมีสนาม ตีแบดเทนนิสนะคะ แล้วก็จะมีห้องน้ำ public ที่นี่ค่อนข้างที่จะเป็นระเบียบก็ถือว่า โชคดีได้มาอยู่แถวนี้แล้วก็มี สวนสาธารณะให้เดิน ชมวิวกันไหมคะ เห็นไหมสักหน่อย โอเคค่ะ ทุกคนเป็นไงบ้าง หาอะไรอุ่นๆร้อนๆมาฟังป้านุช เล่าเรื่อง EP ที่34เหรอ 34แล้วค่ะ เร็วเนาะเวลามันผ่านไป เริ่มต้นกันปีใหม่ป้านุชก็มาทำช่อง YouTube นะคะ Nuchy Storytelling Thai Canada ก็มาบอกเรื่องประสบการณ์ของตัวเองนี่แหละค่ะ เผื่อเพื่อนคนไหน หรือใครคนไหน รุ่นพี่รุ่นน้องรุ่นใหญ่รุ่นเดียวกันนะคะ ก็มาฟังนะคะ เพื่อเป็น ความรู้หรือตลกตลกขำๆอะไรประมาณนะคะ แล้วก็ฆ่าเวลาก็ได้เผื่อยืนรอรถติดอะไรประมาณนั้น นะคะ ก็ป้าว่างอย่างที่ channel บอกนะ ป้าว่างอยากเมาส์ก็มาเมาส์เรื่องตัวเองนี่แหละ นะคะ เพราะว่าก็มันเป็นอะไรที่แบบ มาระลึกย้อนหลังมาฟังแล้วมันก็ ก็ตลกดีนะ คนเรานี่กว่าจะผ่านชีวิตกันมาได้แต่ละอย่างมันก็ไม่ใช่ เรื่องง่ายนะ แต่ละคนก็คงมี ก็เรียกไง lesson บทเรียน ที่แตกต่างกันนะคะ ป้านุชก็มีของป้านุชเพราะตอนนี้ป้านุชก็ มาอยู่แคนาดาได้23 ปี ปีนี้ 2025 ก็ 24 ปีแล้วเห็นไหมปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ด ตอนนี้มานั่งคิดว่าฉันจะ retirement ที่ไหนดี ฉันจะปลดเกษียณ ที่ไหนดี แต่ตอนนี้เรามาฟังเรื่องนี้ก่อน เรื่องตอนปีแรก ๆ ที่ป้านุชเข้ามาอยู่กับสามีชาวต่างชาติคนแรกนะคะ แต่ก็หย่ากันไปเรียบร้อยแล้ว ถ้าอยากรู้ว่าหย่ากันเพราะอะไร นะคะ ก็ต้องฟังคลิปป้านุชมาเรื่อยๆ นะคะ ถึงจะรู้ อาจจะมีเรื่องเครียดบ้าง เรื่องขำๆบ้าง เพราะว่าชีวิตคนเราเวลาทำอะไรผิดเนี่ย ต่อไปเราจะได้ทำอะไรที่ถูกขึ้นถูกไหม ฉะนั้นก็อย่าชะล่าใจนะคะ ชีวิตมันสั้น ทุกวันนี้ตื่นมา คุณอาจไม่ตื่นเลยก็ได้ ถูกไหมฉะนั้นวันนี้ป้านุชว่า ออกมาข้างนอก มาเปลี่ยนบรรยากาศมั่ง เดี๋ยวจะหาว่าเห็นแต่ในครัว นะคะ ก็ประมาณนี้ ไม่มีใครเลยอะไม่มีเพื่อนเดินเลยอะ เดินไปเรื่อย เริ่มหายใจขัดๆละ ป้านุชก็จะเข้า53แล้วนะคะ ปีนี้ ก็อีก3อาทิตย์53หัวใจต้องดูแลหน่อย สุขภาพนี่เรื่องที่หนึ่ง คิดถึงน้ำแดงมากเลย เราคงไม่ได้กินอีกนานจนถึงวันเกิดนั่นแหละค่ะ เพราะว่าต้องให้ปฏิญาณกับตัวเองว่า อะไรพอ อะไรที่สมควรจะชะลออะไรอะ ชะลอชะลอบ้าง เงียบ แต่ถ้าใครมีสุนัขนะคะ เขาจะเอาสุนัขออกมาวิ่ง ที่เมืองนอกนี่เป็นอะไรที่แบบว่า freedom นะคะ ถึงว่าคน immigration หรือคนประเทศอื่นเขาอยากจะมาอยู่กัน มันอยู่ที่ว่าคุณวางตัวยังไงได้ ยังไงด้วยนะคะ เริ่มหนาวแล้วปากคอสั่น ก็มีคนตอนสมัยป้านุชปี 2005 มั้ง ได้ลูกหมามาหนึ่งตัว ชื่อลักกี้ น่ารัก ยังคิดถึงมันอยู่เลยเนี่ย เพราะว่าจะหิมะตกฝนตกแดดออก ก็ต้องเอาเขาออกมาถ่ายอุจจาระ ให้เขามาออกกำลังกาย แล้วเขาเป็นหมาที่เป็นสายพันธุ์ที่ต้องอยู่ในฟาร์ม เขาเรียก herding dog นะคะ เป็นคอลลี่ฉลาดมาก เพราะป้านุชชอบวิ่งตอนเช้านะคะ 6 โมงเช้าตี 5:30ออกละ สมัยยังอ่อนน้อยนะ ป้านุชนี่นักวิ่งนะคะ เห็นอย่างเงี้ย วิ่งวิ่งวิ่ง ก็วิ่งไปก็ไปเจอกลุ่มเพื่อน ที่เขาวิ่งด้วยกัน เขาบอก เฮ้ย เธอวิ่งคนเดียวไม่กลัวเหรอ เราก็บอก ไม่นะ บอกต้องระวังนะ เขาวิ่งกันเป็นคู่ไง ป้านุชเพิ่งวิ่งคนเดียว เขาบอก เออ ระวังนะ อะไรอย่างเงี้ย เราก็ไปเล่าให้แฟนฟัง นึกไงไม่รู้ เขาก็มาเซอร์ไพรส์เรา เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวเขาไปต่อตอนEP ถัดไป วันนี้เรามาเอาเรื่องเข้า college ก่อน 34 episode 34 เหม็นแบบกลิ่นเหมือนคนเผา มันไม่ใช่ไม้ มันเป็นเผาแบบพลาสติก ไม่ชอบเลย จมูกเริ่มคัดๆแล้วเนี่ย เวลานึกถึงปอกกระเทียมนะโคตรนานเลย น้ำเงียบ ก็เนี่ยค่ะ ก็เขาก็อธิบายให้ฟัง แล้วก็มีค่าใช้จ่ายนะคะ ค่าใช้จ่ายก็คือมี textbook หนังสือเล่มเท่านี้ หนามากเหมือนในหนังสือ Yellow Pages บ้านเราหนานะคะ หนาก็คือเป็น basic level 1 ก็เรียก level 1 ระดับหนึ่ง ชุดยูนิฟอร์ม จ่ายต่างหาก โอเคไหม อะไรก็มันก็เป็นเงินไปหมดนะที่เนี่ย แต่อย่างว่าแล้วมันเป็นธุรกิจ แฟนก็เออฮะอ่าฮะ โอเย โอ้ยโอเค อ่าฮะ เราก็นั่งฟังอะไรของมันกันวะอือฮึอ่าฮะ โอ้โห อ่าฮะอ่าฮะ เออ ก็เราก็ได้แต่ยิ้มนะคะ เราก็ได้แต่ยิ้ม คนที่เป็นผู้จัดการ เราเรียกเขาผู้จัดการนะ ยังไม่อยากเอ่ยชื่อเขา ผู้จัดการเขาก็ Are you okay? เราก็ยังดีใจนะ ยังมีคนถามเราว่า เออ Are you okay? เราบอก Yes, I'm okay. And เขาก็บอกว่า looking forward to work with you ไอ้คำเนี้ยเราสมัยก่อนเราก็ ฉันยังไม่ได้ทำงานกับเธอนะ ฉันจะมาเรียน I will work with you, looking forward to working with you ก็คือร่วมสถาบันหรือทำงานหรืออะไรด้วยกันนะคะ ภาษาอังกฤษเราก็ต้องค่อยๆเรียนรู้นะคะ ก็พยายามอย่าชักสีหน้าในคำที่ถ้าเราไม่เข้าใจเราก็ What is mean? แค่ถามเขา What is mean มันคืออะไร เขาก็จะอธิบายให้นะคะ เพราะเขาเข้าใจว่ามันไม่ใช่ภาษาที่เราเติบโตมา บรรยากาศสวยไหม สวยนะเนี่ย เดินอยู่คนเดียวเนี่ย ตรงนี้จะเป็นแม่น้ำล ทาน ปกติจะมีเป็ด แต่วันนี้ไม่มีเป็ด มีแต่ป้านุชคนสวยค่ะ หมวกแดง ปากแดง แว่นเขียว มาเดินบ่นอยู่คนเดียว ฉันไม่สน ฉันไม่แคร์ ฉันมาทำคอนเทนต์ฉัน รอวันนี้มาหลายวัน เมื่อไหร่หิมะมันจะลง เราก็มาเดินคนเดียวบ้างนะคะ มัวแต่ผู้ชายพามาก็ไม่สนุกพอดี เนี่ยป้านุชชอบอย่างเงี้ย adventure คนเกิดวันศุกร์ ราศีมังกร นะคะ Aquarian ไม่ใช่ค่ะ Aquarius ไม่ใช่ Aquarium ได้ยินเสียงน้ำไหมคะ เดี๋ยวต้องไปยืนใกล้ๆเขาจะได้ยินเสียงน้ำก็นี่แหละค่ะ ก็กลับมาที่คอนโด แฟนเขาก็ถาม Are you want to learn? Do you like to learn? คุณอยากเรียนไหม ชอบที่จะเรียนไหม สนใจไหม เดี๋ยวนะ ตอนนี้เราก็เข้าถ้ำใต้สะพานทางด่วน จะมืดละ ดูบรรยากาศ เงียบมาก เป็นน้ำแข็งแล้วค่ะ เห็นไหม กระรอกสองตัว โอ้ มีคนให้อาหารมันด้วย เฮ้ เฮ้ summer ก็จะสวยไปอีกแบบนะคะ เดี๋ยวงวดหน้า summer เราค่อยมาถ่ายวิวอีกวิวหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นอพาร์ตเมนต์ เดิน โอเคไหม มา ก็หน้าเดิมนะคะ ก็ต้องใส่ถุงมือวันนี้หนาว แต่ไม่หนาวเท่าเมื่อวาน แปลก มนุษย์ตั้งแต่อยู่มาเนี่ยจะจับสังเกตได้ว่า อากาศที่เนี่ย ถ้าหิมะมันลงเนี่ย มันจะไม่หนาวมาก แต่ถ้าวันไหน หิมะไม่ลง อุ้ยหนาวถึงขั้วแล้วค่ะ เห็นไหมเห็นควันไหม ได้เท่าไหร่นะ ก็แฟนเขาก็มาถามนะคะว่า อยู่สนใจไหม อยู่อยากลองเรียนไหม อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวฉันจ่ายให้ เราก็ really oh it's so nice of you I love you บางครั้งนะคะ ทำตัวน่ารักเนี่ย มันก็ดีกับตัวเอง อย่าทำ โอ้ไม่เอา ฉันไม่อยากไปเหม็น ฉันไป อย่าทำ ไปลองเรียนก่อนนะคะ ไปลองไม่ว่าจะทำอาหาร เรียนวิชาเสริมสวย หรืออะไรแล้วแต่ที่คิดว่า มันน่าจะทำและหาเงินได้ถ้าคิดจะมาหาเงินนะ แต่ถ้าคนผัวรวยมีเงินแล้ว เขาบอกเธอไม่ต้องทำอะไร กวาดบ้านถูบ้านหนูก็เป็นแม่บ้านไปค่ะ เป็นแม่บ้าน เป็นแม่บ้านมันก็ดีอะนะ แต่สังคมอะมันจะน้อย ถ้าเกิดเราทำแต่อยู่ในบ้านเลี้ยงลูก มาอยู่เมืองนอกนะคะ ถ้าจะใช้ชีวิตเหมือนเป็นแม่บ้าน อยู่เมืองไทยดีกว่าไหม อยู่เมืองนอกก็ต้องมาเจอแสงสีธรรมชาติ ใช้ชีวิต มาใช้ชีวิตค่ะ นะคะ ก็แล้วแต่คนนะคะ ปนุษไม่ได้ดูถูกใครนะคะ เพราะว่าปนุษก็ทำงานแม่บ้านเหมือนกัน ช่วงหลังโควิดมั้ง เดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง เห็นไหมเรื่องเล่าเยอะเลย ก็นี่ค่ะ พอแฟนเขาถามเดี๋ยวเขาก็จ่ายให้ เราก็อยากรู้เนาะ เพราะดูทางคงหลายตังค์นะ เพราะมันต้องรวมค่าอาหาร ค่าหนังสือ ค่ายูนิฟอร์ม อะไรอย่างเงี้ย ก็บอก don't worry don't worry I will take care of it ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวฉันจัดการทุกอย่างให้ เดี๋ยวฉันจัดการจ่ายเองให้ เธอก็แค่ไปเรียน โอเคค่ะ ก็ตกลงป้านุชต้องการเรียนนะคะ ก็เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะมีรูปติดไว้ให้ว่าป้านุชใส่ยูนิฟอร์มแล้วหน้าตาเป็นยังไง มีใครมองเห็นป้านุชมั่ง ดูนะคะ สถาบัน แต่สถาบันที่โรงเรียนทำอาหารที่เนี่ยเขาก็มีหลายสถาบัน ถ้าบอกชื่อไปเนี่ยก็จะบอกได้ป่ะ จอร์จบราวน์ อันนี้ดังมาก ดังมาก ก็แพงมาก เรียนเต็มที่4 ปี 4 ปีนะ 4 ปียังไม่รวมประสบการณ์นะ เอาแค่ theory ก่อน เป็นพวกประวัติการทำอาหาร การทำซอส เริ่มจากตอนไหน ใครเป็นผู้เริ่มโน่นนี่นั่น หั่นกระดูก fillet fish ยังไง butcher เนื้ออะไรยังไง หมด แต่เราอะ แฟนก็บอกว่า เออ ไปลองเรียนก่อน ของคอร์สสั้นๆ ง่ายๆ ให้เธอเรียนแล้วเข้าใจแล้วเป็นการข้ามเวลาด้วย ข้ามเวลา เพราะว่าช่วงนี้ป้านุชก็ประมาณว่ายังไม่ได้ทำเอกสาร กรีนคาร์ดอะไรพวกนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นการข้ามเวลาเรามาใช้ชีวิตอยู่โตรอนโต ก็โอเค น่าจะ3 เดือนแหละ ไม่2 เดือนก็3 เดือน ก็ช่วงปลายปีแล้วเนาะ ก็อะไรอะ ตุลาสิงหา มันสิงหากันยา สิงหากันยาตุลาน่าจะจบ อ่ะ มาไอ้ภาย3 เดือนนี่มีเรื่องมันสนุกมาก วันนี้ก็อากาศเย็นแล้วเนาะ เดี๋ยวให้ป้านุชตั้งใจเดินก่อนไหม มาไปถ่ายรูปสวยๆแล้วก็ตอบกันที่บ้านเป็นบรรยากาศอีกแบบนึงอ่ะ ที่นี่เขาก็จะมี เบสบอลนะคะ มีเบสบอลช่วงซัมเมอร์ บรรยากาศ เห็นไม่มีใครเลยวันนี้ เราบ้าหรือเปล่าเนี่ยเรามาเดินคนเดียวเนี่ย ไม่นะ เราไม่บ้าเราอยากมาเดิน เมียฝรั่งหาแฟนฝรั่งอยู่ก็ มาอยู่เมืองนอกต้องใจกล้านะคะอย่าอยู่แต่บ้าน มาถึงแล้วใช้ชีวิต ตัวเองเฮ้ยแดดออก สวย โอเคไหม โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่บ้าน ก็เดินวนกลับนะคะเพราะว่าไอ้ช่วงที่หายไปนี่คือเดินผ่านหมู่บ้านคน ใส่ถุงมือก่อนหนาว อยู่ที่นี่ก็ดีอย่างนะ ไม่ต้องอะไรอะ แข็งปากแข็งโบท็อก <laughs> หน้าจะตึงปากก็จะตึงนะคะ อารมณ์ตึงไปหมดเลยเนี่ยเย็นจนแบบ ขยับริมฝีปากก็ไม่ได้ ก็ไม่ค่อยมีคน อ่ะเห็นละคู่เดิน นะคะบางคนเขาก็ออกกำลังกายกันเขาก็มาวิ่งกัน รู้สึกว่าแบตเตอรี่ป้านุชนี่จะหมดละ ถ้าทางเดี๋ยวเราคงจะต้องไปต่อ ที่บ้าน ประมาณนั้นหรือเปล่านี่ก็ประมาณ ส่วนหนึ่งนะคะเอาฟิตที่ใส่ ก็จัดเต็มค่ะ ไม่เต็มไม่ได้ หนาว ดูบรรยากาศ เหมือนเดิมค่ะ ใช้กล้อง DJI ของเล่นชิ้นใหม่ ของขวัญวันเกิดล่วงหน้าตัวเองนะคะ ก็โซฟาเดี๋ยวเราจะต้องมา รีวิวกันหน่อยนะคะ ในสาย วัย 50 ใช้ของ เทคโนโลยีรุ่นนี้นะคะ แต่ก็ไม่ได้ใช้รุ่นใหม่หรอกค่ะ เห็นเขาออกมาตั้งเกือบ2 ปีแล้ว ปนุษเพิ่ง ได้โอกาสตัดสินใจซื้อเพราะว่า ยุคประหยัดอะไรมันก็ต้องประหยัด อันนี้ก็แบตเตอรี่จะหมดละ เดี๋ยวไปคุยกันต่อที่บ้านนะคะ มนุษย์ค่ะ เห็นลูกหมา กินบรรยากาศ นี่ก็เดินวนกลับนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะรีบเดินกลับ ก็ประมาณนี้กลับมาแล้วนะคะ ใส่เต็มยศ ออกนอกบ้าน ขากลับก็ถอดเต็มยศเหมือนกันค่ะ เหงื่อแตก ก็โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาฟัง ต่อกันว่าปนุษไปโรงเรียนแล้วสนุกยังไงบ้าง ขอแก้ผ้าก่อนนะ หมายถึงถอดเสื้อหนาว ถอดหมวกจัดทรงก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาเมาท์มอยกันต่อนะคะปนุษอยากเมาส์ เหงื่อแตก มาค่ะ กลับมาแล้ว มาต่อกันสักนิดนึง ก็เนี่ยนะคะ EP ที่ 34 ปนุษเข้า college เรียนเชฟ ชื่อโรงเรียน ตามรูปนะคะ ก็ไม่ได้มาโปรโมทหรืออะไร แต่ก็ภูมิใจที่จบมานะคะ ระดับ1 โอเค ตอนแรกว่าจะต่อระดับ2 แต่เผอิญผู้จัดการที่มาเป็นเพื่อนสนิทกันเขาบอกว่าปนุไม่ต้องต่อหรอก ไม่รู้ว่าสาเหตุอะไรเหมือนกันเราก็งง แต่เราก็เชื่อเขานะ เพราะว่าช่วงนั้นก็จะกลับเมืองไทยด้วย แล้วก็คุณชายบอกถ้าเธอเรียนจบ เธอสอบผ่าน เดี๋ยวฉันพากลับบ้าน เขาว่าอย่างนี้ ก็ปนุษช่วงนั้น 2001 ถูกไหม 2002 ก็จะเข้าปีใหม่ ถูกไหม 2002 ก็จะเข้าปีใหม่ ก็ช่วงระยะเรียน เดี๋ยวเอาตอนช่วงเรียนก่อน มันมีเรื่องรายละเอียดที่อยากจะมาเล่าสู่กันฟัง มาแชร์ประสบการณ์ว่าการเรียนเชฟที่แคนาดาเนี่ย ที่โตรอนโตเนี่ย มันสนุก สำหรับป้านุชสนุกนะ เครียดไหม มันก็มีเครียดเป็นบางช่วง โดยช่วงเรื่องสอบ ไอ้เรื่องภาคปฏิบัติ เราไม่กลัว เพราะเราสายขาลงมืออยู่แล้ว แต่ไอ้ภาคทฤษฎีที่ต้องไปนั่งเรียน นั่งจำ นั่งกรอก แล้วโดยเฉพาะเป็นคำถาม blank ว่าง แล้วก็จุดๆๆๆ ข้อสอบ เดี๋ยวป้านุชมาเล่าให้ฟังต่อ EP 35 ว่ามันคืออะไร ก็เนี่ยนะคะ ก็ป้านุชได้เริ่มไปโรงเรียนนะคะ ยังไม่ได้ไปสินะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาเล่าต่อให้ฟังว่า เพราะคลิป